สวัสดีครับผมวันนี้ จะมา UNBOX เลนส์ตัวใหม่ที่เพิ่งได้มานะครับอันนี้เป็น เลนส์ตัวที่ออกใหม่ล่าสุด เลนส์มาโครที่ออกใหม่ล่าสุดนะครับ40มาโคร ก็1:1นะฮะอันนี้เพิ่งได้มาแม่เรามาแกะกล่องกันเลยนะครับเราลองมาดูซิมีอะไรบ้างข้างใน อันนี้ กล่องแรกนี้เป็น มีกล่องข้างในนะฮะอันนี้เป็น ซองหนังเทียมนะครับอันนี้ไม่ค่อยได้ใช้นะ แล้วก็อันนี้มีฮูดนะครับ นี่ Made in China นะครับฮูดอันนี้ ฮูดอันนี้หน้า52มิลก็ถ้าเกิดมีเลนส์52มิลที่ใส่ฮูดได้ก็จะใส่ตัวนี้ได้ด้วย นะฮะ แล้วก็ต่อไปอันนี้เป็นกระดาษ ใบเสร็จนะครับนี่ซื้อมาจากร้านโลกกล้อง ราคา 9,750 บาทอันนี้รวม ค่าเลนส์ทั้งหมดค่าเลนส์นี่ 8,900 บาท แล้วก็ ค่าฟิลเตอร์นะฮะ Nikon NC ตัวนี้ นะครับ Nikon NC ตัวนี้ อีก850 บาท นะครับ แล้วก็อันนี้เป็น เอกสารจาก Nikon Sale นะฮะไทยแลนด์บอกว่าวิธีการใช้เลนส์นะครับอันนี้ผ่านไปนะฮะ นี่ก็เป็นใบรับประกัน เรามาดูต่อไปเป็นกล้องมาต่อไปเป็นเลนส์ นะครับถูกบรรจุอยู่ข้างใน เลนส์ตัวนี้40 มิลนะครับตัวนี้ Made in China นะฮะ DX Macro Micro 1:1 เส้นผ่าศูนย์กลางของ หน้าเลนส์คือ52 นิ้ว52 มิล Made in China นะฮะชิ้นส่วนนี้ก็เป็นไม่ใช่เหล็กนะครับอันนี้เป็นคอล่านี่เป็นพลาสติก นะฮะฝาปิด Nikon F Mount นี่เป็นฝาปิดรุ่นใหม่ ไม่เคยเห็นนะครับ เปิดดู นี่ เลนส์ตัวนี้ ผมก็ไปข้างในหน่อยหนึ่งนะครับ ที่แรกผมเห็นเลนส์ตัวนี้ผมคิดว่า น่าจะมีความใกล้เคียงกับเลนส์50 มิลนะฮะซึ่ง ลองเอามาเทียบกันดูแล้วปรากฏว่าพอได้มาจริงๆแล้วไม่ใช่ฮะ เลนส์50 มิลนั้นเล็กกว่า 50ก็ซื้อมาแทนใช้งานแทนกันได้นะครับใกล้เคียงกันมาก50 1.8 แต่อันนี้เลนส์กว้างกว่านิดนึงอันนี้เป็น 2.8 นะครับ อันนี้ Nikon Macro 40 มิลนะฮะ f 2.8 อันนี้พอที่แรกผมเห็นเนี่ยผมนึกว่า กระบอกเลนส์มันจะไม่ยื่นออกไปเวลาที่ ปรับโฟกัสเหมือนกับ เลนส์นาโนนะครับแต่ว่าปรากฏว่านี่พอหมุนโฟกัสก็คือมันยื่นออกไปครับ แต่ก็ยื่นออกไปไม่มากนะฮะเพราะระยะทำการของมันเนี่ย16 เซนติเมตร อันนั้นคือระยะใกล้ที่สุดเพราะฉะนั้นเวลาที่ถ่ายใกล้ที่สุดเนี่ย เมื่อถ่ายใกล้ที่สุดเนี่ยนะฮะไอ้วัตถุเนี่ยมันจะอยู่หน้าเลนส์นิดเดียว มาห่างจากเลนส์หน่อยเดียวนะครับ มันก็ยื่นออกไปไม่มากนะฮะ ยื่นออกไปไม่มากเราก็สามารถจะ ไม่บังแฟลชหัวกล้อง ลองดู ภายในนะครับ เป็นเลนส์ที่มี ระนาบความชัดมากที่สุดนะฮะเนื่องจากว่าเป็นเลนส์ที่ มีทางยาวโฟกัสน้อยที่สุดในบรรดาเลนส์มาโครทั้งหมด1:1นะครับ เลนส์ตัวนี้จะมี DOF มากที่สุด เนื่องจากทางยาวโฟกัสเนี่ยมันแค่44 มิลเท่านั้นเพราะฉะนั้น ผมเดาว่านะครับระนาบความชัดมันจะต้องมากกว่าเลนส์105 นาโนเนี่ยมาโคร105 นาโนเนี่ยประมาณเท่าหนึ่งนะฮะ ในระยะในกำลังขยายเท่ากัน แต่คาดว่าเวลาถ่ายจริงจะบิดเบี้ยวนิดหน่อยนะครับเพราะว่าเนื่องจากว่ามัน ทางยาวโฟกัสมันน้อย ก็อาจจะบิดเบี้ยวนิดหน่อยก็ได้นี่ผมใส่ฟิลเตอร์52 มิลนะครับใส่เข้าไป ลอง วางเทียบกันดูนะครับกับ50 มิล แตกต่างกันนิดหน่อย ก็กะว่าต่อไปถ้าจะพกเลนส์ normal 50 มิลไปไหนก็พกตัวนี้แทนนะครับแถมถ่ายมาโครได้ด้วย ด้านข้างก็มีปุ่มนะฮะแต่ไม่มีไอตัวนี้ไม่มี VR นะครับ ไม่มี VR แต่ว่าตัวนี้เป็น f 2.8G เพราะฉะนั้นก็จะมีมอเตอร์ภายใน นะฮะส่วนอันนี้ไม่มีมอเตอร์ข้างในก็เป็น 1.8D ก็คงจะได้ดูภาพต่อไปในอนาคตนะครับ ขอบคุณครับ